สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ทางช่อง woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv TikTok ก็ woy-y tv เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็มาติดตามเรื่องของกระชับพื้นที่ วันนี้จะมีการเปิดรับสมัครคนที่จะเสนอตัวไปเป็นตัวแทนของประชาชนพูดง่ายๆเปิดรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อรับเลือกให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้ววันต่อไปก็จะเป็นการเปิดรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับจึงมีการดีเบตเวทีดีเบตแต่ละช่องแต่ละที่แต่ละทางเขาเชิญนักการเมืองหัวหน้านักการเมืองคนที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อหรือเป็นหัวคณะเป็นหัวขบวนแต่ละพรรคการเมืองที่อยากจะเป็นรัฐบาลอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีทุกพรรคการเมืองเขาก็ให้การร่วมมือให้ความร่วมมือกับรายการเหล่านี้เพราะถือว่ามีเวทีให้ใช้จะต้องใช้อย่างถูกต้องมีอยู่สองพรรคที่ไม่ไปคือพรรคกล้าธรรมและก็พรรคภูมิใจไทยแต่เหตุและผลของพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะไอ้หนูหลอกเจ้าอนุทินชาญวีรกูลผมพูดในฐานะเป็นประชาชนนะฮะในเมื่อมีเวทีให้เล่นมีเวทีให้แสดงมีเวทีให้นำเสนอนโยบายมีเวทีให้คุณเสนอวิชั่นวิสัยทัศน์ของคุณเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกว่าประชาชนนี้เขาจะเลือกพรรคไหนและเลือกใครเป็นนายกคนนี้ดีแต่กะล่อนหน้าไหว้หลังหลอกคนนี้ดีแต่เรื่องลับหลังเป็นสุภาพบุรุษหน้าตัวเมียแอบตีข้างหลังแอบเล่นเกมข้างหลังแต่คนนี้ชอบเล่นข้างหน้ามีอะไรออกมาพูดมาจานำเสนอชัดเจนตามกติกามารยาทวันนี้ขอเน้นไปที่ไอ้หนูหลอกเจ้าอนุทินชาญวีรกุลวันนี้ออกมาพูดว่าไงครับการที่ไม่ไปดีเบตนะฮะพูดไม่เก่งคำว่าพูดไม่เก่งแค่นี้มึงตกม้าตายแล้วเพราะอะไรครับมึงนี่ตัวกระล่อนตัวสร้างวาทกรรมพูดกระล่อนปิ้นป้อนพูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นไอ้ควายไอ้หนูหลอกเจ้าคนอย่างมึงนี่ประชาชนพ่อแม่พี่น้องครับตราหน้ามันไว้ตั้งแต่เรื่องน้ำท่วมสงครามนี้มีนัยยะอะไรเดี๋ยวค่อยมาแฉกันอีกครับไอ้ที่ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามเนี่ยเขมรกับประเทศไทยเนี่ยมันเรื่องของการเมือง เคยได้ยินสุภาษิตไหมครับช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิดมันไม่มิดหรอก ช้างที่มันตายทั้งตัวคืออะไรครับ กรณีนะครับ โกงที่พระมหากษัตริย์เขากระโดง กรณีโกงหัว เลือกตั้งสว กรณีเอาที่สาธารณะ ไปทำเป็นรันเวย์จอดเครื่องบิน และมาถึงกรณีหลุมยุบ หน้าโรงพยาบาล หน้าสถานีตำรวจ ใกล้รั้วใกล้วัง เงียบกริบ กรณีน้ำท่วมภาคใต้หาดใหญ่นี้สำคัญที่สุด ไอ้หนูหลอกเจ้าตัวนี้เป็นไงครับ สร้างวาทกรรม ถ้าไปดีเบต มีเวทีดีเบต ทำไมไม่ไปพูดไม่ไปทำความเข้าใจ นี่เขาเปิดโอกาสให้นำเสนอแล้ว กลัวบอกว่าเดี๋ยวไปทะเลาะกัน เวทีนี้ถ้ามองแบบเด็กๆเมื่อวานซืนเด็กสิ้นคิด มันสมองมัมหมาปัญญาควายแบบนี้ บอกไปทะเลาะกัน นั่นคือ สมองของคนอะไรครับขี้แพ้ชนตีตัวอิจฉา สีเทาๆ เขาถึงได้เรียกมันถึงว่าไอ้ไอ้อนุเทา การไปดีเบตนำเสนอ มึงจะไปทะเลาะกับเขาทำไม เขาจะว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรายืนหยัดด้วยความจริงซื่อสัตย์มั่นใจ มันคงแน่วแน่ว่าเราจะทำได้สร้างความเชื่อมั่นเราต้องพูดให้ประชาชนได้รู้ นี่คือเวทีเขาถูกต้องนะฮะ มีโอกาสให้พูดต้องพูดไม่ใช่ไปพูดลับหลังไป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 พูดแก้ตัวเอาดีเข้าตัวไปเรื่อย